ในคืนที่ฟ้าผิดฤดูกาล ลมพายุพัดกระหน่ำ เสียงฟ้าร้องกลบเสียงผู้คน เด็กชายคนหนึ่งถือกำเนิดขึ้น พร้อมกับความหวาดกลัวของผู้ใหญ่มากกว่าความยินดี
เด็กคนนี้หากเติบใหญ่ เลือดจะติดมือเขาไม่รู้จบ
คำพูดนั้นไม่ได้ฆ่าใครในคืนนั้น แต่มันฝังอยู่ในหัวใจของทุกคน โดยเฉพาะพ่อแม่ของเขา เด็กคนนั้นชื่อว่า อหิงสกะ ชื่อที่แปลว่า ผู้ไม่เบียดเบียน พ่อแม่ตั้งชื่อเขาด้วยความหวัง ว่าความดีจะชนะชะตา อหิงสกะเติบโตขึ้น เป็นเด็กเรียบร้อย ฉลาด อ่อนโยน ไม่เคยทำร้ายใคร
เด็กคนนี้แหละ ระวังไว้หน่อย
แต่ทุกครั้งที่เขาพลาด สายตาของผู้ใหญ่จะมองเขาไม่เหมือนเด็กคนอื่น เด็กคนหนึ่งเริ่มโตมากับคำถามในใจว่า เขาต้องดีแค่ไหน ถึงจะไม่ถูกกลัว เมื่อถึงวัยหนุ่ม
คนเรา
อหิงสกะเดินทางไปเรียนที่ตักกศิลา
ไม่ได้ ชาติกำเนิด
เขาตั้งใจเรียน
แต่ถูกตัดสิน จากการเลือกในวันที่ยากที่สุด
เคารพครู ไม่เอาเปรียบเพื่อน เขาอยากเป็นคนดี แค่นั้นเอง
เจ้ามีอนาคตไกล อย่าทำให้ครูผิดหวัง
แต่เขาไม่รู้เลยว่า ความเก่งกำลังสร้างศัตรูเงียบๆที่เขามองไม่เห็น และนั่นคือจุดเริ่มต้นของชีวิตที่กำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาลคำโกหก เมื่อถูกพูดซ้ำ จะกลายเป็นความจริงในใจของคนฟัง คำใส่ร้าย ค่อยๆซึมเข้าสู่ใจของอาจารย์ โดยไม่มีใครถามความจริงจากเขา
ถ้าเจ้ายังเคารพครู จงนำนิ้วมือมนุษย์หนึ่งพันนิ้ว มาให้ข้า
ข้าจะทำ หากนี่คือสิ่งที่ครูต้องการ
นี่คือวินาทีที่ศรัทธาชนะศีลธรรม การฆ่าครั้งแรก มือของเขาสั่น หัวใจแตกสลาย
แค่ครั้งเดียว ข้าสาบาน
เลือดหยดแรก ไม่ได้ฆ่าแค่เหยื่อ แต่มันฆ่าความเป็นคนในใจของเขาด้วย เมื่อการฆ่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความรู้สึกผิด ค่อยๆกลายเป็นชา จากอหิงสกะ เขากลายเป็นองคุลีมาน ยิ่งฆ่า ยิ่งเกลียดตัวเอง และยิ่งเกลียด
หนีเร็ว อย่าหันกลับไปดู
ก็ยิ่งฆ่า
ช่วยด้วย ปิดประตูบ้าน
มนุษย์
รีบเข้าไปข้างใน
ไม่ได้กลายเป็นปีศาจในทันที แต่ยอมเป็นมันทีละนิด เพื่อหนีความผิดของตนเอง วันหนึ่ง ในป่าแห่งความตาย
หยุด เดี๋ยวนี้ อย่าขยับ ข้าไม่ต้องการฆ่าใคร หากเจ้าไม่หนี
เป็นครั้งแรกที่ฆาตกร วิ่งไล่ตามความสงบ
หยุดเดี๋ยวนี้
แต่คำตอบที่ได้ กลับทำให้โลกทั้งใบเงียบลง
เราหยุดแล้ว แต่เจ้ายังไม่หยุด
คำว่าหยุดทำให้เขาเห็นว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมา เขาไม่เคยหยุดเลย เขาหยุดวิ่ง หยุดฆ่า และหยุดหลอกตัวเอง
ข้ายังกลับได้ไหม
ถ้าเจ้าหยุด เจ้าก็เริ่มใหม่ได้
เป็นครั้งแรกที่เขามองเห็นตัวเอง ไม่ใช่ในฐานะปีศาจแต่เป็นมนุษย์ที่หลงทาง การสำนึกไม่ได้ลบสิ่งที่เคยทำแต่ทำให้เขาไม่สร้างมันขึ้นมาอีก แม้จะถูกเกลียด ถูกขว้างหิน ถูกดูหมิ่น เขายอมรับทั้งหมดโดยไม่โกรธ กรรมที่ทำไว้ ต้องรับ แต่ใจที่หยุดแล้ว จะไม่สร้างกรรมใหม่ ในที่สุด องคุลีมาน ผู้เคยฆ่าคนมากมาย หลุดพ้นจากความเกลียดในใจตนเอง ไม่มีใครเลวเกินกว่าจะกลับใจ และไม่มีใครดีพอ หากไม่รู้จักหยุด นี่ไม่ใช่เรื่องของปีศาจ แต่คือชีวิตของมนุษย์คนหนึ่ง